วันนี้เราจะชวนไปชิมร้านอร่อยเก่าแก่ที่เปิดมาแล้วกว่า 61 ปีค่ะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายฮ้ง ซึ่งตอนนี้พี่เอเจ้าของร้านเป็นรุ่นที่ 4 แล้วนะคะ เปิดมา 61 ปีค่ะ ตั้งแต่รุ่นอาม่า สมัยรุ่นอาม่าค่ะ จะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่และโจ๊กพอมารุ่นที่ 2 ต่อจากอาม่า จะทำแต่คั่วไก่เป็นต้นมาค่ะ จุดเด่นของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายฮ้งก็คือ เรื่องวัตถุดิบและวิธีการทำค่ะ
ของพี่เหรอมันเป็นที่วัตถุดิบแล้วมันก็เป็นที่วิธีการทำด้วยเพราะว่าของเราอ่ะใช้เตาถ่านใช่ป่ะมีแต่คนแบบว่าแบบเหมือนเตาถ่านมันหอมหอมหอมอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับพี่นะพี่ว่าเตาถ่านอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ทำให้ แบบอาหารหอมหรือว่าอะไรไงนะมันอยู่ที่วัตถุดิบแล้วก็เหมือนวิธีการผัดของเราด้วยมันถึงจะทำให้ออกมาแบบมันกลมกล่อมอ่ะ
จริงค่ะ เราไปชิมมาแล้ว ไม่ใช่แค่กลิ่นหอมจากเตาถ่านอย่างเดียวนะคะ รสชาติคือดีมากๆเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม และก็ได้รสชาติความติดกระทะที่ผัดด้วยเตาถ่านนิดๆนะคะ คือมันช่างดีและลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ และพี่เอก็ยังได้แนะนำวิธีการกินคั่วไก่แบบถูกต้องมาให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือต้องกินแบบที่ไม่ปรุงอะไรเลยค่ะ คือวิธีที่ถูกต้อง ซึ่งใช่ค่ะ เราก็กินแบบนั้นเพราะรสชาติที่พี่เอเขาผัดมานั้นน่ะ มันคือดีลงตัวหมดแล้วค่ะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวค่ะ
ร้านพี่จะเปิด4โมงเย็นถึง4ทุ่มเปิดทุกวันถ้าเป็นคั่วปกติเนี่ยจะ60บาทแล้วก็พิเศษ70ถ้าเป็นคั่วอบเนี่ยคือเป็นคั่วแล้วก็ปกไข่ดาวด้วยเป็นไข่สองฟองก็จะ70บาทอยู่ตรงปากซอยลูกหลวง8ไม่มีสาขาที่นี่ที่เดียว
ย้ำนะคะ ไม่มีสาขาที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยค่ะ